วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือยาระบายสมุนไพรฝักคูณนะครับ เมื่อกุมภา66ที่ผ่านมา วารสารทางประสาทวิทยาของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อเสียงได้ตีพิมพ์งานวิจัย เพราะว่าการใช้ยาระบายต่อเนื่อง จะเพิ่มความเสี่ยงของสมองเสื่อมได้มาก อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราไม่ใช้ยาระบายต้องทำยังไงบ้างล่ะนะประการแรกคือทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ การที่สองก็คือดื่มน้ำอย่าให้ขาดน้ำนะครับ แล้วก็รับประทานผักเยอะๆบวบแตงกวาอะไรพวกนี้ สุดท้ายก็คือฝึกถ่ายให้เป็นเวลานะครับ 4มาตรการนี้ช่วยทำให้กลับมาปกติได้แต่ต้องใช้เวลานะครับ สมัยก่อนเราเก็บฝักคูณไว้ประกอบตำรับยาระบายแก้ท้องผูกนะครับ เนื้อในฝักคูณเนี่ยมันจะเก็บเหมือนมะขามเปียกคือคลุกเกลือเพื่อไม่ให้เนื้อมีสีดำและเก็บไว้ในโอ่งปิดฝามิดชิดนะครับพระบางรูปสมัยก่อนจะมีกระปุกฝักคูณไว้ชงน้ำร้อนนะครับ เพื่อฉันเป็นยาระบายยาบำรุงร่างกายไปในตัวนะครับ คนไทยนิยมใช้เนื้อในฝักคูณมากกว่าในดอกนะครับ ในการเป็นยาระบายเพราะเนื้อในฝักเป็นยาระบายที่ไม่รุนแรงมากนะครับ ใช้ได้ทั้งเด็กคนท้องและก็ผู้สูงอายุ ทั้งยังมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายด้วยนะครับ ฝักคูณยังช่วยลดไข้ด้วยระบายความร้อนนะครับ แล้วก็พิษที่มีอยู่ในลำไส้ออกมาด้วย ฝักคูณยังใช้เพื่อถ่ายเมือกของเสียในลำไส้ด้วยช่วยขับสารพิษออกมาด้วยนะครับ เนื้อในดิบของมันจะมีฤทธิ์แรงกว่าถ้าเราเอาไปต้มแรงกว่ากรณีเอาไปต้มนะครับเนื้อดิบจะมีฤทธิ์แรงกว่า ยาบำรุงร่างกายของฝักคูณมันมีฤทธิ์บำรุงยังไงบ้างเพราะว่าเนื้อในของฝักคูณเนี่ยเป็นแหล่งอาหารต่างๆเช่นโพแทสเซียมแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมอะไรพวกนี้มากกว่าในแอปเปิลแอปริคอตพีชลูกแพรและส้มซะด้วยซ้ำนอกจากนี้มันยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยจึงถือว่าเป็นอาหารเสริมชั้นเยี่ยมนอกจากเป็นยาระบายแล้วนะครับ ฤทธิ์การเป็นยาระบายของฝักคูณเกิดจากสารแอนโทรควิโนน นะครับ คล้ายในใบมะขามแขก หรือว่าชุมเห็ดเทศอะไรพวกนี้ซึ่งช่วยกระตุ้นลำไส้ใหญ่เคลื่อนไหวได้มากขึ้น นะครับ แต่มะขามแขกชุมเห็ดเทศออกฤทธิ์ระบายแรงกว่าทำให้ปวดท้องมวนท้องได้บ่อย นะครับ ฝักคูณแทบไม่ปวดเลย ที่สำคัญคือเนื้อในฝักคูณยังมีสารเพคตินอันนี้สำคัญมาก ซึ่งเป็นอาหารชั้นดีของโปรไบโอติกในลำไส้เราก็คือ แบคทีเรียชั้นดีในลำไส้เรานั่นเอง รวมทั้งมีรสเปรี้ยวอ่อนๆช่วยในการละลายเมือกที่ค้างอยู่ในลำไส้ขับสารพิษของเสียออกมาด้วย และยังมีประโยชน์มาก ฝักคูณจึงเป็นยาในอุดมคติเหมาะสำหรับเป็นยาระบายสำหรับทุกเพศทุกวัย นะครับ ตำรับยาที่เราใช้ ถ้าใช้เป็นยาระบายเราก็จะใช้ ใบคูณ2ก้านชงกับน้ำกินเป็นยาระบายได้ หรือใช้เนื้อในฝักคูณกินประมาณ2ข้อนิ้วกลางอะไรพวกนี้ ชงกับน้ำ กินเป็นยาระบายได้ ถ้าเป็นยาถ่าย นะครับหรือว่ายาล้างลำไส้ อะไรพวกนี้คนธาตุหนักถ่ายยาก ท้องผูกบ่อยจะใช้ตรีผลา ซึ่งประกอบด้วยสมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมอะไรพวกนี้แล้วก็ขมิ้นชัน แล้วก็เครื่องเทศช่วยย่อยเช่นขมิ้นชันอย่างที่ว่าหรือขมิ้นอ้อย ลูกผักชีพริกไทย ขิงสะค้าน นะครับ แล้วแต่อะไรจะหาได้ นะครับ ส่วนผสมเราก็เอามะขามป้อมเนี่ย45กรัมสมอไทย30กรัมฝักคูณสัก30กรัม สมอพริกเพก15กรัมเทียนขาว15กรัม ขมิ้นชันสัก15กรัมพริกไทยดำ15กรัมมะขามแขก15กรัมขิงสัก15กรัมดีปลี15กรัม มะขามเปียกสัก15กรัม แล้วมาต้ม 3เอา1จึงนำมาใช้ นะครับ หากจะทำเป็นลูกกลอนก็ให้นำผงสมุนไพรตรีผลาชุมเห็ดเทศอะไรหรือมะขามแขกหรือใบคูณอะไรพวกนี้ผสมกับน้ำที่ได้ดังกล่าว นะครับจากการต้มดังกล่าว แล้วก็บวกน้ำผึ้งด้วยปั้นเป็นลูกกลอนได้เลย กินยาลูกกลอนกินประมาณ 4-5 เม็ด หรือว่ายาน้ำ 2-3 ช้อนโต๊ะก่อนนอนหรือก่อนอาหารเช้าอะไรพวกนี้ช่วยเป็นยาระบายแล้วก็ยาบำรุงอย่างที่ว่าได้ดีมาก นะครับ งั้นหันมาใช้ฝักคูณเป็นยาระบายเสียได้ประโยชน์มากมายมหาศาล นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ